เช็คให้ครับ
สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลย เป็นยังไงกันบ้างคะหยุดเสาร์อาทิตย์กันไปนะคะ หลายคนก็ได้เริ่มออกเดินทางวิ่งต่างจังหวัดกันแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศที่เย็นลงแบบชิลมากๆค่ะเน้งเองเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ไปทำงานที่ร้านอาหารที่เขาใหญ่ค่ะ ก็เลยได้ไปสัมผัสบรรยากาศดีๆนะ เก็บ feeling ดีๆ ของอากาศเย็นๆ มาฝากทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเปิดมาในสัปดาห์ใหม่นะคะ เรียกได้ว่ากลางเดือนไปถึงช่วงหลังของเดือนพฤศจิกายนเข้าช่วงปลายปีกันจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องนำรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะที่เป็น feel ของการเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวหน้าหนาวเนี่ยมาฝากทุกคนกันอย่างจุใจกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Benz Motor Mall ตลอดกาลนะคะ ก็หนีไม่พ้น Mercedes-Benz GLC นั่นเอง โดยที่ สอง คันที่เน้งเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่เลย The All New GLC ค่ะ โดยเอาตัวท็อปสุดๆ Top of the Line เลยมาให้ทุกคนดูกันก็คือตัว สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะมีความเต็มในเรื่องของ OPTION ชุดแต่งความไฮเทคต่างๆแล้วนะคะ น้องยังเป็นตัว Plug-in Hybrid ที่สามารถใช้งานได้ถึง สอง ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำมันเบนซินปกติก็ได้ ชาร์จแบตนะคะ วิ่งแบบไฟฟ้าล้วนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์นะคะ เรื่องของคนที่ชอบใช้งานท่องเที่ยวมากๆนะคะ ไม่ต้องใครที่แบบว่าใช้ อี วี ก็ห่วงเรื่อง charging station อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเนาะ เราเติมน้ำมันได้ปกติ แต่เวลาที่เราชาร์จเต็มจากบ้านก็สามารถช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าถึงเนื้อหากันนะคะ เรามาตอบคอมเมนต์นะคะ ทักทายคอมเมนต์กันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคน อ่ะ มาเลยจ้ะนะคำถามคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างนะคะ อาทิตย์นี้น้องยาของเราไม่อยู่นะทุกคน เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะต้องตอบนะอ่านคอมเมนต์ด้วยตัวเองนะกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ อีก สองสาม วันน้องยาจะกลับมาหาทุกคนแล้วนะคะ คุณสันติสวัสดีค่ะ คุณสันติ say hi มาในทาง YouTube นะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่ สอง ช่องทางพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube และทาง Facebook นะคะ ไม่ว่าใครจะดูอยู่ทางไหนก็ช่วยส่งหัวใจกันมาทักทายเน้งด้วยนะจ๊ะ อย่าให้เน้งไลฟ์สดแบบเหงาๆนะทุกคน นะคะ ใครที่คิดถึงกันก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค อ่ะ มาดู YouTube กันบ้างนะคะ YouTube สวัสดีค่ะ คุณกันนายคุณกฤชพร คุณพวินนะคะ คุณกฤชพรว่าอยากเอฟเสื้อต่อนะ โอ้โห อันนี้เป็นเสื้อรุ่น limited นะคะ ที่สปอนเซอร์มาจาก Mercedes เอ็ม จี เอฟ วัน Team นะ อันนี้ไม่มีขายด้วยนะคะ ก็เป็นเป็นเสื้อที่ได้มาจากโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับปิโตนัส ก็เลยเอามาใส่อวดนะคะ แฟนเพจกันสักนิดนึงค่ะวันนี้ นะคะ ภูมิใจในลุคนี้มากๆนะคะ มีใครชอบลุคแบบว่าเด็กถูสนาม เอฟ วัน แบบเราบ้างช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ โอเค อย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ เจาะลึก GLC ทั้งสองคันกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้มาแบบสวยๆนะคะ สดสดร้อนๆ ทั้งสองกันเลยทีเดียวค่ะ กับ GLC สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นะคะ เป็นโฉมใหม่ All New มีให้เลือกทั้งสีดำคันนี้นะคะ แล้วก็สีขาวคันนี้เลยทีเดียวที่ Benz Motor Mall ค่ะ โดยทั้งสองคันเนี่ยมีจุดเด่นทั้งสองคันเลย คันนี้นะคะเปิดด้วย แปดพัน กิโลเท่านั้น สภาพนี่เรียกได้ว่าป้ายแดงแบบชัดๆ ในขณะที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ราคาเนี่ยเรียกว่าสบายกระเป๋ามากๆ ประมาณ สามจุดศูนย์เก้า ล้านเท่านั้นกับเลขไมล์แปดพัน กิโล หาไม่ได้อีกแล้วที่จะหาดีลที่ดีขนาดนี้นะทุกคน นอกจากนั้นค่ะ คันนี้ก็มีจุดเด่นนะคะ เลขไมล์เขาก็ไม่ได้มากนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น กิโล แต่ราคานี่คือเร้าใจสุดๆเลยเพียง สองจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้น OPTION ของน้องทั้งสองคันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เต็มรูปแบบมากๆนะคะ มาดูที่ภายนอกกันก่อนเลยค่ะ ภายนอกของ The All New GLC เนี่ยต้องบอกว่ามีความหล่อเหลาเอาการมากๆนะ จากที่ตัว GLC เนี่ยมีการเปิดตัวออกมาเป็นครั้งแรกในโฉมที่แล้วนะคะทำให้เกิดความฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะแล้วก็ทั่วโลกนะ เพราะว่าโลกนี้เนี่ยเขากำลังรอ เอส ยู วี สุดหรูที่เป็นขนาดกลางๆแบบนี้อยู่นั่นเอง แล้วพอออกมาปุ๊บนี่ก็คือปังปุริเย่เลยทีเดียวนะคะ พอปังปุริเย่ในโฉมแรกไปแล้ว พอออกโฉมใหม่แบบ all new ขึ้นมานะคะ ก็อัปเกรดให้มีความดูล้ำสมัยเข้าไปอีก โดยที่ได้แรงบันดาลใจใน Design Language นะคะ มาจากตระกูล อี คิว เพิ่มมากขึ้น ดูล้ำมากขึ้นอีกด้วยไฟหน้าตัวใหม่ที่มีการดีไซน์ให้เชื่อมต่อกับหน้ากระจัง Star Pattern ครูดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว อี คิว เอส อี คิว อี เลยนะคะ ก็คือไฟหน้าเชื่อมต่อกับหน้ากระจังนั่นเองนะคะ โดยเส้นสายของไฟหน้าเนี่ยก็จะมีความมินิมอลมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Mercedes-Benz ด้วยตัวเส้น Daylight ที่ขีดอยู่บนขอบบนสุดของไฟหน้านั่นเองนะคะ โดยไฟหน้าตัวนี้จะได้ตัวท็อปสุดเลยนะท็อปที่สุดเลยไปซื้อตัวอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า DIGITAL LIGHT ค่ะ โดยเรียกได้เลยว่าทำงานคล้ายกับจอหนังโปรเจคเตอร์เลยทุกคน มีการควบคุมแสงอย่างละเอียดมากๆ แล้วก็มีการฉายได้ไกลเกินกว่าครึ่งกิโลเมตรอีกด้วย หน้ากระจังของเรานะคะ หล่อสุดๆ ด้วย Star Pattern หรือ Mercedes-Benz Pattern นั่นเองค่ะ ก็คือตัวดาวสามแฉกนะคะ ที่กระจายอยู่เป็นโครเมียม แล้วก็โดดเด่นสุดๆ ด้วยดาวสามแฉก ดาวใหญ่ที่สุดที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งตัวนี้นะคะก็ทำหน้าที่เป็น Distronic Sensor ด้วยค่ะ หน้ากระจังของเรานะคะ สวยงามตามท้องเรื่องหล่อมากๆด้วย AMG Bodystyling รอบคัน ดูสีดำก็หล่อแล้วนะคะ ไปดูสีขาวพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวซูมชุดแต่งสีขาวให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าสองคันนี้เรียกได้ว่ารุ่นเดียวกันนะทุกคนชุดแต่งเดียวกันนะคะ ซูมตรงสีขาวจะเห็นรายละเอียดของชุดแต่งได้ชัดเจนนะคะ โอ้โห หล่อมากๆนะ กับเส้นสายทางด้านหน้านะคะ ล้อแม็กก็หล่อมากๆเลยนะคะ กับล้อแม็กลาย ห้า ก้านค่ะ สี two-tone สีดำนะคะ ตัดกับตัวโครเมียมนะคะ เป็นล้อแม็ก AMG ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีโลโก้ AMG นะ เรียกได้ว่าใหญ่บึ้มนะคะ อยู่ตรงนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีความพอดีกับ body ของตัว GLC มากๆ ไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไป เรียกได้ว่าเสริมซุ้มได้พอดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้พามาดู body นะรอบๆกันมาดีกว่านะคะบันไดข้างนะจะมีความ curve มีดีไซน์มากกว่าตัวโฉมเก่านะคะ ด้านหลังนะคะยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรูปทรงแฮชแบ็กเอาไว้นะคะ มีโลโก้ สามห้าศูนย์ อี โฟมาติก ค่ะ ตอกย้ำนะคะความเป็นสมรรถนะของความเป็น เอส ยู วี อย่างแท้ true คือการขับเคลื่อน สี่ ล้อระบบ โฟมาติก ที่ Mercedes-Benz ภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าขับออฟโรดก็ได้ ขับต่างจังหวัดก็ดีนะคะ ขับในเมืองขึ้นทางด่วน โค้งวับนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความเอาอยู่มากๆนะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยใหญ่ตามสไตล์ เอส ยู วี แน่นอนอยู่แล้วนะคะ พับเบาะนะคะ สบายๆอย่างง่ายดายนะคะ เพียงแค่สัมผัสเดียวนะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตได้เต็มที่อีกด้วยนะคะ แล้วก็ดูสิคะคุณ ใหม่แค่ไหน แปดพัน กิโลค่ะ กริบกริบนะคะ นอกจากนั้นตัวฝาท้ายตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะเปิดปิดแบบ hand free ก็คือพกกุญแจแล้วใช้ระบบเตะ หรือถ้าไม่เตะก็สามารถที่จะกดปุ่มได้อีกเช่นกันนะคะ เปิดก็หล่อปิดก็สวยนะคะ ด้านท้าย diffuser โครเมียมทั้งอันนี้เรียกได้ว่าแววแวววับแบบอลังการแบบสุดๆนะคะ ภายนอกที่คุณเห็นนะคะ ใหม่เงาวิบขนาดนี้แน่นอนค่ะ เพราะน้องแตะถนนมาเพียงแค่ แปดพัน กิโลเท่านั้น มาเข้าออกรถไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ OPTION เนี่ยเรียกได้ว่าเต็มจนเอ่ออันที่แบบเบเบอย่างเช่น KEYLESS-GO นี่คือแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เข้ามาในรถนะคะเครื่องเสียง Burmester นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ภายในนะคะ AMG พวงมาลัย AMG เวอร์ชันใหม่ค่ะ หล่อมากๆนะคะ ตัว ห้า ก้านนะคะ เอ่อแล้วก็ Screen Experience ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ซูมให้เห็นตัวเบาะนิดนึงนะ ความเป็น two-tone นะคะ โอ้โห แดงแบบแดงจี๊ดแบบอย่างหล่อเลยทุกคน ขอกรี๊ดสักนิดนึงนะ มีความแบบว้าวมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสตาร์ทรถแล้วก็โชว์ในเรื่องของ OPTION อื่นๆ กันสักเล็กน้อยนะคะ The All New GLC เนี่ยเขาไม่ใช่แค่เรียกได้ว่าเพิ่มเติมในส่วนของ OPTION ความหรูหราอย่างเดียวนะ เทคโนโลยีหรือในเรื่องของความการขับขี่แบบออฟโรดเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครนะทุกคนอะเริ่มจากตัว digital light ภายนอกเลยนะคะ ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่สวยหล่อแหละ แต่เน้นในเรื่องของความสว่างจริง สมมติคุณใช้รถวิ่งต่างจังหวัดนะคะ โดยที่ไม่มีไฟถนนเนี่ยนะ เอาอยู่มากๆอ่ะอุ๊ย เดี๋ยวนะ เราปิดไฟแล้วเราก็เปิดไฟให้ดูอีกทีนึงนะแป๊บนึงนะคะ เราจะปิดไฟนะเอาใหม่ใหม่ใหม่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะว่าเวลาไฟหน้าสตาร์ทเนี่ยของตัว digital light เนี่ย มันมีความหล่อมากเลยทุกคนเนี่ยเห็นปะหล่อปะว้าวว้าวว้าวเห็นปะว้าวเนี่ยเห็นไหมมันได้อย่างนี้นะคะ ตัว digital light นะคะ แล้วจอนี่คืออ่ะ Live Cockpit หนึ่งจอนะคะ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรแท้ๆค่ะ แล้วก็ตัว MBUX จอกลางเวอร์ชันใหม่ควบคุมทุกอย่างผ่านตัวจอนะคะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเยอะมากๆซะจนต้องไลฟ์สามวันสามคืนนะคุณอ่ะเนี่ย Navigator นะคะ ที่เป็นแบบไลฟ์ก็คือมีข้อมูลปัจจุบันนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะอ่ะโชว์อันที่เราชอบแล้วกันเนาะ Ambient Light หลากสีนะคะ นี่เลยจัดไปเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงส้มอ่ะคราวนี้เอาเป็นสายรุ้งยูนิคอร์นค่ะ นี่ โอ้โห ว้าวป่ะ ให้ feel เหมือนไปเข้าผับนะคะ ม่วงฟ้าครามน้ำเงินเขียวอ่ะโชว์สักสีหนึ่งนี่เป็นยังไงบ้าง แล้วพอคุณดูดีไซน์สิ ตัวช่องแอร์นะคะ ที่ย้ายไปอยู่ข้างบนนะ มันยิ่งทำให้แบบมันเล่นอะไรได้เยอะอะดูดิ ดูคู่สีนะคะ คุณอะเนี่ยดูสีเปลี่ยนไปมาอย่างเลิศนะคะ แล้วยิ่งมองขึ้นไปข้างบนนะ โอ้โห เนี่ยสีตรงหลังคาอย่างเท่อะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดหลังคานะ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสโดยไม่ต้องกดปุ่มนะคะ แล้วก็หลังคาใหญ่อลังการนะ โอ้โห น่าเป็นเจ้าของมาก แล้วแบบใหม่กริบขนาดเนี้ยแปดพันขนาดเนี้ยถูกกว่ารถใหม่ไปเกือบล้านนะคุณ มันหาไม่ได้อีกแล้วนะคะอ่ะจัดมาค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ นอกจากฟังก์ชันไฮโซต่างๆนะ Apple CarPlay Android Auto นะอ่ะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็มีให้คุณครบถ้วนนะคะ หรืออ่าตัวโชว์ตัวออฟโรดหน่อยแล้วกันนะคะ ฟังก์ชันหนึ่งที่เน้งชอบเลยเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับตัวออฟโรดนะคะ คือจะเป็นตัว Off-road Camera เอ่อเวลาที่คุณขับแบบไปแบบออฟโรดจริงๆเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีภาพที่ส่องว่าใต้รถเราเนี่ยนะพื้นมันเป็นอย่างไร เป็นหิน เป็นเหิน เป็นรู เป็นหลุมอะไรเนี่ย ก็คือโชว์ได้เลย นะแสดงว่าไม่ได้เอาไว้แบบไปคาเฟ่สวยๆอย่างเดียวนะคะ หรือว่าระบบ ดี เอส อาร์ ที่เอาไว้ลงเนินนะ ลงเนินยังไงไม่ให้น้ำมันเบรกเดือด ลงเนินลงเนินยังไงนะคะ แบบว่าไม่ต้องเอ่อเลียเบรกเกินนะคะ รถมันก็จะสามารถประเมินการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ให้เองเลยแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันขึ้นเนินลงเนินต่างๆนะคะ หรือจะขับแบบกึ่ง manual ที่ใช้เปลี่ยนเกียร์เองก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าในด้านสมรรถนะเองเนี่ยก็มีอยู่อย่างเต็มที่เลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ฟัง playlist ของคุณบนเครื่องเสียง Burmester สุดแสนเพราะพริ้ง กิงกล่องแก้วแล้วก็ฟินมากๆเลยจ้า นะคะ อ่าแอดมินของเรานะ มี มีคำถามอะไรจากลูกค้ามาบ้าง นะคะ โอเคนะคะ คันสีดำวิ่ง แปดพัน กิโลนะคะ ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกคันหนึ่งที่เป็นคันสีขาวแสนสวยของเราบ้างดีกว่านะจ๊ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรนะคะ คุณซาโอบอกว่า GLC เป็นรถในฝันของผมเลย เห็นด้วยมากๆนะคะ เป็นรถในฝันของเน้งเลยเหมือนกันนะคะ เน้งก็ใช้เหมือนกันค่ะ GLC นะคะ คุณยานิสาบอกว่า คันนี้ คันดำเท่าไหร่สามจุดศูนย์เก้านะคะสำหรับคันดำค่ะสำหรับคันขาว สองจุดแปดเก้า นั่นเองนะคะ
เป็นไม้แป๊บนึงครับ
จ้ะ อ่ะ ค่ะ นะใครมีคำถามอะไรยังสามารถถามกันเข้ามาได้อยู่นะคะสำหรับสองคันนี้นะจ๊ะ คราวนี้มาดูคันนี้กันบ้างค่ะ ใครชอบรถสีขาวนะคะ ต้องตกหลุมรักเลยกับ GLC คันนี้ที่เป็นสีขาว body ใหญ่นะคะ อลังการนะคะ แล้วก็ body เท่ากันเนาะแต่พอเป็นสีขาวเราก็จะดูแบบอลังการแล้วก็เห็นเส้นสายของตัวชุดแต่งเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ ดูรอบคันได้เลย โอ้โหหล่อๆสภาพเนียบๆเลยนะคะ ใหม่ๆกิ๊กๆอย่างที่เห็นเลย สี่หมื่น กิโลเท่านั้นประหยัดไปล้านกว่าบาทแล้วค่ะทุกคนนะคะ ความ สามห้าศูนย์ อี นะ ตัวนี้ full charge ได้ประมาณกี่กิโลนะ ร้อยหนึ่งเลยนะคะโฉมใหม่นะคะ จี แอล เอ่อ The All New GLC The All New E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ นะคะ ก็ถามว่าร้อยหนึ่ง everyday use ส่วนใหญ่ก็จะพอแล้วนะคะ กลับบ้านก็ชาร์จนะคะ หรือบางท่านเนี่ย บางตึกออฟฟิศมีที่ชาร์จนะคะ ก็สามารถไปชาร์จได้นะคะ ก็เรียกได้ว่า cover daily use ได้เป็นอย่างดีนะคะ อ่ารองรับตัว fast charge ด้วยนะคะตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเดินทางต่างจังหวัดนะ แวะกินกาแฟนะคะ ก็สามารถที่จะชาร์จตาม charging station ได้ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ มาดูภายในกันบ้างดีกว่า นะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ภายนอกสีขาวนะคะ ภายในพอเป็นดำแดงแล้วเนี่ยก็ดูแบบสวยงามตามท้องเรื่องมากๆ ดูเดือดแบบสุดๆนะคะ แล้วก็อ่ะซูมไม่เห็นตัว trim นะคะ ที่เป็นอลูเคฟล่าค่ะ เป็นเส้นโลหะนะคะ ที่ถักทออยู่ ภายในนะคะ เส้นโลหะที่ถูกถักทออยู่ใน trim โอ้โหหรูหรามากๆจริงๆเลย อ่า นะคะ ไฟสตาร์ทแบบ digital light นี่คือแบบ ถูกใจเวอร์อะ นี่ค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังหา เอส ยู วี สุดหรูแบบใช้ได้ทุกวัน ประหยัดน้ำมันสุดๆ ต่อให้คุณไม่ชาร์จเลยนะคะ เติมน้ำมันเบนซินปกตินะคะ รถก็สามารถทำงานในระบบไฮบริดทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆ เกือบ ยี่สิบ กิโลลิตรเลยทีเดียว แล้วระบบไฮบริดในเวอร์ชันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าได้ผ่านการแก้ไขปัญหามาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรกว่าเจเนอเรชันก่อนๆมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นถ้าใครอยากใช้เป็นระบบ อี วี ล้วนก็จัดไปได้อีกเช่นกันนะคะ Full Charge หนึ่งร้อย กิโล สามารถ cover นะคะชีวิต daily use ของคนส่วนใหญ่ได้อย่างสบายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะปรับใช้ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย วันไหนอยากชาร์จชาร์จ วันไหนไม่อยากชาร์จ เข้าปั๊มน้ำมันได้สะดวกมากๆค่ะ นะคะ แล้วในเรื่องของฟังก์ชันก็เช่นกันนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ GLC สองสองศูนย์ ดี Avantgarde แน่นอนค่ะ ตัว สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นะ จัดเต็มกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะว่าเบนซ์ไทยแลนด์เนี่ยเขาอยากขายตัวนี้ค่ะคุณ เพราะฉะนั้นเขาใส่มาเต็มเนาะทั้งชุดแต่ง OPTION หลังคาแก้ว Burmester นะคะเอ่อเบาะแดงนะคะ หรือว่าเป็นอะไรทั้งหลายที่ไฮโซนะคะ ทั้งหลายก็อัดแน่นมาในตัว สามห้าศูนย์ อี นะคะ AMG Dynamic ทั้งนั้นเลย ใครที่อยากได้ความหรูหราเต็มที่ อยากได้ OPTION แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ที่สำคัญอยากได้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ความสะดวกนะคะ ที่สามารถยืดหยุ่นในแบบของ อี วี ได้ด้วยก็ต้องมาจัดกันเลยค่ะ กับ GLC สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นั่นเองค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเบนซ์มอเตอร์มอลของเราเนี่ยนะคะก็เต็มไปด้วยรถหรูมือสองสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ราคาสุดย่อมเยาประหยัดไปคันนึงหลายแสนจนถึงหลายล้านบาทเลยให้คุณเลือกสรรเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครที่สนใจคันไหนอยู่รวมถึงสองคันนี้ด้วยนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาที่แอดมินของเราได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หกสี่หนึ่ง นะคะ หรือช่องทางติดต่อทาง inbox ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างนี้เรียบร้อยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะ ให้เราได้เป็นทางเลือกของคุณนะคะ ยินดีมากๆ ไม่ซีเรียสเลยว่าติดต่อมาแล้วจะต้องซื้อจะต้องขายกันนะคะ ให้เรามีโอกาสเป็นผู้ได้ให้ข้อมูลได้เป็นทางเลือกของคุณก็ดีใจแล้วค่ะ งั้นวันนี้นะคะเหน่งเน่งทีดาวของดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว พบกับเน้งใหม่ในวันพุธค่ะ แล้ววันศุกร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายโมง แล้วพบกับน้องๆทีมที่ปรึกษาในวันอังคารและพฤหัสเวลาบ่ายโมงตรงเช่นกัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ